สวัสดีจ้า เช้าวันศุกร์ คลิปสองตายายนั่งกินกาแฟ มื้อนี้อากาศบ่หนาวพี่น้อง เย็นหน่อยเดียว สายๆ มาก็ร้อนเหมือนเดิม ปลาสิเฮ็ดหยัง เอานมไปไว้ใส่ตู้เย็นปะ เดี๋ยวมันเจาะแล้วบ่ได้กินได้ คันกินบ่เบิดค่ะ นิดเดียวกินค่ะ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ เออ ไปไปบักหลาเร็วๆ คนเก่ง โอ้ เก่งจังเลย สุดยอดเลย เออ สุดยอด เก่งจังเลย โอ้ย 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 เอา ยายเปิดให้ซะ ยายเปิดให้ เอาวางเลย วางเลย วางเลย เออ โอ้ เก่ง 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 ปิด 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 โอ้ เก่ง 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 เอาตัวไหน เอาตัวไหน <coughs> บ่มีหยังอันนี้นะ มีแต่ของหวานแช่แข็งอยู่ ไอ กินบ่ได้ <coughs> เดี๋ยวขออภัย ขอโทษ กินขนมบ่อะ มีแต่แนวไอๆ เลยได้ของกินนี่ ภาพคลิปก็เอาหลานไปนำ เว้ากับหลานนำ <coughs> 1 นาทีแล้ว 1 นาทีโฆษณาก็เข้า บ่ได้ติ คะแนนคลิปเจ้ามีภาพเสียงเจ้าใส่ ภาพเสียงต้นฉบับใส่ เฮ็ดแบบคลิปบ้านๆ ก็เข้าได้ มันบ่ล้มบักหลาน มันสูง ใส่โลด ใส่โลด ใส่โลดบักหลา คลิปนี้พอจะมีเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ สวัสดีจ้า